ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับ Mr. Review Endless นะครับผม วันนี้นะฮะทางเรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับผมยังเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อยู่นะครับผมตัวนี้นะฮะที่เราจะนำเสนอเลย เป็นตัวนี้เป็นเมาส์เกมมิ่งนะฮะรุ่นไมโครนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Wired Mouse Scorpion G25 นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมาส์มาโคร 6 ปุ่มนะครับผมมีความแม่นยำสูงนะครับจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือสามารถปรับ DPI ได้หลายระดับนะครับผมตั้งแต่ 800 ไปจนถึง 3,200 เลยนะครับผมเดี๋ยวสามารถปรับระดับไหนได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวช่วงที่เรา unbox เดี๋ยวเราจะมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับผมตัวนี้เนี่ยที่สำคัญคือนอกจากตัวเมาส์ที่สวยแล้วเนี่ยตัวข้างๆนะครับจะมีไฟ RGB ครับสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 7 สีนะครับผมมีน้ำหนักเบาสายถักทนทานนะครับผมเชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB นะครับผมและนอกเหนือจากนั้นนะฮะด้วยดีไซน์ของเมาส์ที่สวยงามแล้วเนี่ยการออกแบบกล่องของเขาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเช่นกันนะครับผมการเปิดกล่องเขาเหมือนเปิดหนังสือนะครับผมนี่นะฮะจะสวยงามมากนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีตีนตุ๊กแกไว้ให้ด้วยนะครับผมตัวกล่องเนี่ยเหมือนเราเปิดอ่านหนังสือหรือว่าสมุดโน้ตเล่มหนึ่งเลยนะครับผมดีไซน์สวยมากนะฮะข้างในเป็นสีเขียวตัดดำนะครับผมเนี่ยยังไม่ทันได้เปิดเลยนะฮะก็ผมบอกได้เลยว่าก็สวยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูกันข้างในนะฮะว่าตัวสินค้าเนี่ยจะมีรายละเอียดแล้วก็คุณสมบัติยังไงบ้างนะครับผม ไป ครับผมหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะฮะนี่คือดีไซน์ของมันนะครับผม สำหรับที่ผมลองดูนะฮะตัวนี้นะครับจับกระทัดรัดเหมาะกับมือมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเป็นเมาส์มาโครที่มี 6 ปุ่มนะครับผมมีความแม่นยำสูงนะครับผมสามารถปรับ DPI ได้ตั้งแต่ 800 จนถึง 3,200 นะครับผมซึ่งปุ่มปรับ DPI เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับนี่สมมติดูผมปรับปุ๊บเนี่ยอันนี้คือ DPI ที่สูงขึ้นเนี่ยการขยับเมาส์มันก็จะเร็วมาก มันจะเหมาะสำหรับคนที่เป็น gaming gear นะครับผมหรือเล่นเกมที่ต้องใช้เมาส์เคลื่อนไหวเยอะ ตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับผมตัวนี้เนี่ยที่สำคัญคือนะฮะน้ำหนักเบา และที่สังเกตดูนะครับตัวนี้จะเป็นสายถักนะครับข้อดีของสายถักเนี่ยมันจะทำให้สินค้าเนี่ยตัวสายเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานไม่ขาดง่ายนะครับผมยืดอายุการใช้งานให้กับตัวสินค้าของคุณนะครับผมเชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB ครับสามารถเข้าพอร์ตได้ทั้ง USB นะครับผมตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นของโน้ตบุ๊ก PC นะครับผมแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับทุก Windows นะครับผมและจุดเด่นของมันนะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถปรับสีได้ถึง 7 สี ผมใช้คำว่าเปลี่ยนสีดีกว่าเดี๋ยวทีมงานลองปิดดูครับ สังเกตดูนะครับผมว่าพอปุ๊บเนี่ยสีของเขาเนี่ยด้านข้างเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเองนะครับผม ดูนะฮะสีแดงแล้วก็ขยับนี่ผมว่าสายเกมเมอร์เนี่ยน่าจะชอบมาก และนอกเหนือจากไฟที่ให้มานะครับผมด้านซ้ายขวานี่นะฮะ จะมีสำหรับคลิกซ้ายคลิกขวาเหมือนกันนะครับผมซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายนะครับผมใครที่แบบว่าไม่อยากขยับเมาส์เยอะนะครับผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เพราะเวลาคุณคลิกเนี่ยคลิกจากด้านซ้ายขวาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเข้ากันตอนนี้ผมปรับเป็น DPI สูงสุดอยู่นะฮะเดี๋ยวลองปรับ DPI สูงสุดดูมันไวมากนะฮะอันนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับเวลาทำงานนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นเกมเหมาะมากอ่ะสมมติผมใช้ทำงานเนี่ยปรับ DPI น้อยๆหน่อยแล้วกันมันจะได้ขยับช้าๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองเข้าดู นี่นะฮะการเคลื่อนที่ของเมาส์เนี่ยผมบอกก่อนเลยได้ว่าแบบ ลื่น smooth และก็เสถียรมากนะครับผม นี่เดี๋ยวลองดูนี่เวลาเลื่อน scroll bar มานี่ smooth มากนะครับผม นี่คลิกตรงซ้ายคลิกขวาอะไรเงี้ยผมว่ามันตัวนี้มันทำได้ดีนะครับผมใครที่กำลังมองหาเจ้าเมาส์ที่ ใช้งานสักตัวหนึ่งผมว่าให้ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมย้ำกันอีกทีนะฮะผมเมาส์ตัวนี้รุ่น Wired Mouse Scorpion G25 นะครับผมสามารถปรับ DPI ได้ตั้งแต่ 800 1,600 ไปจนถึง 3,200 นะครับผมใครที่สนใจสินค้านะครับก็สามารถคลิกที่รายละเอียดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่าสนใจสินค้าชิ้นไหนก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ Mr. Review Endless ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ติดขัดประการใดนะครับผมสามารถเข้ามาทักถามได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ